สวัสดีครับผมต้อนรับ สู่หน้าฝนนะครับผมก็หายหน้าหายตาไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเลยนะครับผม สิบตัวนะครับผม ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรให้เลยนะครับผม ฟางน่าจะวางฟางก่อนนะครับผมเดี๋ยว ผมกับคุณตาจะจัดสารที่ให้นะครับผมทำเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับกล่องนะครับผม แต่จะมีช่องก็รอดูนะครับยังไม่รู้แบบไหนนะครับรอดูจะจัดสารหน่อยนะครับผม แต่ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะเอาฟางมาลงนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาคนที่เลี้ยงบอกว่าอาจจะยังไม่ได้ไข่สองสามวันนะครับผม เพราะว่าการเปลี่ยนสภาพอากาศด้วยนะครับ นี่ นี่ขนาดอาหารยังไม่ค่อยกินเลยนะครับผมนี่ครับ เพราะว่า อยู่ในเมืองแล้วก็ขึ้นมาดอยนะอากาศก็เปลี่ยนไปนะครับผม ช่วงนี้บรรยากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับผมเพราะว่าจะเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับแต่ว่าไม่ได้ ให้ชมกันเลยนะครับผม นี่น้องไก่ สิบตัวนะครับผมต้องขอบคุณคุณวิภานะครับผม สนับสนุน หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็ตัวละสองร้อยเลยนะครับสิบตัวก็ สองพัน บาท <laughs> ก็ถือว่าได้ผ่อน ได้ช่วยมากเลยนะครับผมช่วยไปครึ่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมันมันยังไม่ค่อยกินนะครับผมเดี๋ยวจะลองให้กินอ่าเขาเรียกว่าอะไรแกลบแล้วก็ หญ้าหวานผสมกับเปลือก กล้วยนะครับต้นกล้วยนะครับเดี๋ยวจะลองมาทำให้ดูหน่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยวต้องหาฟาง มาทำที่ให้ด้วยนะครับผม อาจจะเตรียมอะไรไม่พร้อมนะครับผมไปทำอย่างอื่นอะไรโน่นๆนี่ๆแล้วก็ไก่ก็มานะครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเรามีที่ ร่มๆก็โอเคแล้วครับนี่นะครับ ผลจากผลจากการ เห็ดตกนะครับผมเลย โหว่เลยนะครับผม เพราะว่าเห็ดวันนั้นใหญ่มากนะครับผม ใครยังจำกันได้นะครับผมลูกเห็บลูกเห็บ <laughs> ใหญ่มากนะครับ ก็เสียหายเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ให้อยู่ข้างในไปสักพักแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยให้ออกมาด้านนอกนะครับผม ให้ปรับตัวกับพื้นที่ใหม่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราหาต้นกล้วยแล้วก็หญ้าหวาน มาลองทำให้กินหน่อยนะครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เราจะสับให้ละเอียดด้วยนะครับ ก็เมื่อวานฝนตกนะครับผม ก็ดูจากสภาพ ดินนะครับผม ก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ หน้าบ้านก็หญ้าเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าฝนแล้วนะครับผม ฝนมาท้าท้าทายตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผม กล้วยล้มนะครับ เดี๋ยวเราเก็บทั้งกล้วยทั้งอันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม ผสมผสมให้กิน ก็มารอดูกันครับ นี่อันนี้ยังไม่สุกเลยแต่ว่าล้มก่อนเลย เลยต้อง เสียเลยนะครับผม ก็ให้ไก่กินแล้วนะครับ ไก่หมูกินนะครับ เราจะมาสับต้นกล้วยให้ไก่กินกันนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยหรือว่ากล้วยเยอะมากนะครับผมแถวสวนนี่นะครับ เราก็จะทดลองหน่อยนะครับผมว่า ไก่ไข่นี่มันกินอะไรได้เยอะหลายอย่างเหมือนกันนะครับผม ก็หลักๆวันนี้ก็มีอยู่หลายอย่างนะครับผม สองสามอย่างนะครับ เนาะก็กล้วยเสร็จแล้วนะครับผม ต่อด้วยกล้วยนะครับผมที่สุกนะครับผม เราก็จะสับให้รวมๆกันนะครับผมมัน ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่าการจะเลี้ยงไข่ไก่นี่ก็ ต้องซื้ออาหาร แต่ว่าผมก็คิดแบบว่าถ้าไม่ซื้ออาหารมันจะ อยู่ได้ไหมหรือว่าจะมีไข่ไหมนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อยากทดลองก่อนนะครับผมช่วงแรกๆนะครับ อยากให้มันประหยัดต้นทุนจริงๆครับผมประหยัดที่จะอนาคตจะไม่ซื้ออาหารอะไรพวกนี้นะครับผม ก็รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ผมก็จะพยายามทำอะไรให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับผม นี่นะครับสับกล้วยนะครับผม หลักๆวันนี้มีสามอย่างครับผมกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม ผักสลัด จากงานแต่งนะครับผม ปล่อยเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รอแล้วนะครับผม เอา ออกมาได้ อืม ดูที่มันจะกินไหม เพราะว่าผมอยู่ในสวนอยู่แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม ให้ออกมาหาอะไรกิน จริงๆให้ออกมาข้างนอกหญ้าเยอะมาก แต่ไม่น่าจะปลอดภัยนะครับโอ้กินนะครับ ชอบเลยนะครับผมนี่นี่นี่ ชอบเลยเขาชอบเลยธรรมชาตินะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นธรรมชาตินะครับเราจะ พยายามไม่ให้อาหารนะครับผม ช่วงแรกๆอาจจะต้องกินนะครับผม ก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าก็รอลุ้นไปด้วยกันครับ <laughs> เก็บหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม อันนี้ผมก็ทิ้งรากไว้มั่วๆนะครับผมตอนนั้นผมจำได้ว่า ผมจะปลูกใหม่นะครับผมก็เลยมาวางไว้ตรงนี้นะครับผมปีที่แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วมันงอกขึ้นมานะครับผม สวยด้วยนะครับผมเป็นลำใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้ มันยังไม่ค่อยโตเต็มที่นะครับ หญ้าหวานอันนี้ยังไม่เข้าที่นะครับผม ก็ ลองก่อนสักเล็กน้อยก่อนนะครับผม เพราะว่ามันยังไม่โตเต็มที่นะครับเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับผม ถ้าให้โตเต็มที่ประมาณนี้น่าจะเป็นรากได้นะครับผมมันจะได้ขยายต่อไปได้นะ อันนี้ถ้าเราตัดแบบนี้ตลอดแล้วก็อาจจะไม่ได้ขยายต่อไปนะครับผม ก็รอดูตอนที่หญ้าหวานได้ที่จริงๆนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน ลองให้ไก่กินสามอย่างเลยนะครับผม หญ้าหวานนี้ต้องบอกว่า หลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับผมเป็นหญ้าที่ สัตว์ชอบมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมู วัวนี่เป็นหลักเลยนะครับวัวอะไรพวกนี้นะครับผมชอบมากนะครับ เราก็สับให้ไก่บ้างนะครับผม สรรพคุณนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับหญ้าหวานนะครับผม หลักๆนี่โอ้ยผมเคยเห็นเขามาทำเป็นน้ำ น้ำหวานด้วยนะครับหญ้าหวานนะครับผมเป็นน้ำหวานที่ น้ำตาลไม่เยอะอะไรพวกนี้นะครับผมไม่รู้ว่าใครเคยกินหรือยังนะครับผม มันหวานจริงๆนะครับผมคนก็กินได้นะครับหญ้าหวานนะครับ ก็ดีเลยนะครับผมเราปลูกนานแล้วนะครับผมไม่ได้ ใช้งานก็วันหนึ่ง วันนี้ก็ได้ใช้สักทีนะครับผมสำหรับหญ้าหวานนะครับ หวังว่าน้องไก่เป็นประโยชน์กับน้องไก่นะครับ เราก็สับใช้เวลาอยู่นะครับผมแต่ว่าก็สบายๆนะครับเพราะว่าแต่ละวันเราก็อยู่ในไร่ทำกิจกรรมในไร่นะครับผม ก่อนหน้านั้นก็ทำอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับมี แกลบข้าวด้วยนะครับเราก็จะผสมด้วยกันนะครับกับหญ้าหวาน กับกล้วยกับ ต้นกล้วยนะครับผมที่เราสับนะครับผม เอาจริงๆมันก็ อาจไม่รู้ว่ามีอะไร มีสารเขาเรียกว่าอะไรที่กระตุ้นให้ไก่ไข่ออกมามีสรรพคุณดีหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าอาหารพวกนี้มันเหมาะสำหรับสัตว์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำไปแบบนี้นะครับผม ถ้ามีเศษอาหารก็จะจะใส่ให้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแค่นี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องหาเขาเรียกว่าแหนแดง อีกนะครับผมแหนแดงนะครับผม ก็ ไก่ชอบมากนะครับแหนแดงนี่ ก็รอให้บ่อเราเสร็จทางการนะครับผม ตอนนี้เราได้ไก่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมมีที่มีไก่มีไข่แล้วนะครับผม ก็อีกหน่อยก็มีบ่อ เราก็ขุดบ่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือแค่ ใส่อะไรลงไปข้างในบ่อเนี่ยนะครับ ก็น่าจะกินอยู่นะครับ แต่ว่ามาไม่หมดนะครับผมมามานี่ มานี่มานี่ กินอยู่นะครับผม เหมือนจะชอบด้วยไม่รู้นะครับ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่อย่างที่บอกนะครับเลย อาจจะยังมึนๆหัวๆอะไรพวกนี้นะครับปรับ ภาพบรรยากาศอะไรพวกนี้ สภาพอากาศนี่ก็กินปกติดีนะครับผม เผลอๆอนาคตอาจจะชอบกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะครับผม จะลองผสมกับ อาอาหารนะครับ โอ้เราทำไว้เยอะมากแต่ไก่กินไม่หมด ทำไงดีต้องผสมด้วยกัน <laughs> ตอนแรกๆก็จะผสมกับหัวอาหารก่อนแล้วกันนะครับ ทดลองกันนะครับผมตอนที่เราจะมีอาหารนะครับผมทดลองโน่นทดลองนี่นะครับผม การที่เราทดลองนี่มันสนุกจริงๆนะครับ น่าจะชอบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูดูเย็นนี้ว่าจะหมดไปเยอะไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะดี กว่าอาหารนี่นะครับผม เรามีอะไรก็ใส่เข้าไปให้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารเหลือข้าวเหลืออะไรพวกนี้ก็ผสมกัน ผมว่าน่าจะโอเคนะครับผมจะได้ประหยัด ต้นทุนเกี่ยวกับการซื้ออาหารด้วยนะครับผม ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับผม เริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับผม ค่อยๆเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่รู้นะครับก็รอดูผลสรุปอีกทีนะครับผม ตรงนี้ก็ ไปไหนหมดแล้ว โอ้ถ้าถ้ามันสำเร็จจริงๆเราเลี้ยงไก่เยอะๆนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ถ้ามันได้ผลนะครับผม เราไม่เสียอะไรเลยนอกจาก รำข้าวแค่นั้นนะครับผม อย่างอื่นก็เปลือกกล้วย <laughs> ก็รอดูนะครับรอดูนะครับผมลุ้นพร้อมกันนะครับผม พยายามใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุดนะครับผม ถ้าเราซื้ออาหารให้แต่อาหารมันก็ไม่ต่างกับซื้อไข่เป็นแพ็คเป็นแพ็คแล้วนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับน้องไก่เดี๋ยวผมไปหาฟางก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาใส่ให้นะครับ นี่เลยครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม <laughs> ตอนที่เราขุดออกนะครับผม มันจะเหลืออะไรพวกนี้แล้วก็มันก็โตของมันได้เองนะครับผม เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับผม ไม่ต้องไปดูแล พอถึงเวลาเก็บแล้วก็เก็บให้มันดีแล้วก็ จะได้งอกขึ้นมาแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับผมนี่หญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมอยู่ใกล้เล้าไก่นี่แหละครับนี่ <laughs> ไม่ต้องไปสนอะไรมันมันก็งอกขึ้นมาเองได้นะครับ ค่อยๆขยายพันธุ์นะครับผมนี่ แล้วก็ทิ้งไปมั่วไปซั่วมันก็โตของมันนะครับผม <laughs> สุดยอดนะครับ อาหารของสัตว์ชั้นดีเลยนะครับผม เหลือแค่ขยายพันธุ์ให้มันเยอะๆนะครับ นี่ไงครับยังไม่ทันอะไรเลยไข่มาแล้วนะครับ ไข่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูยาวๆนะครับผม ก็น่าจะอยากไข่นะครับเดี๋ยวผมลองฟางเลยนะครับ เอาฟางมาแล้วนะครับผม ได้สองฟองนะครับวันนี้ <laughs> ต่อไปก็เป็นการวางไข่นะครับไม่รู้ว่า เราต้องจัดการกับมันยังไงนะครับผม แต่เรามีฟางผมว่าจะทำเรียงฟางไว้ก่อนนะครับผม ถ้าทำเป็นบ้านหลังเล็กที่ เอฟ ซี แนะนำให้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ก็จะลองทำนะครับผม จริงๆก็น่าจะทำไว้ สองสามหลังอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า ไก่ได้ไม่ต้องมันแย่งกันไข่นะครับผม เดี๋ยวต้องต้องทำนะครับ ต้องหาอะไรมาทำคล้ายๆบ้าน เพื่อที่น้องไก่จะได้ วางไข่นะครับผม ส่วนเรื่องอาหารเราก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ การวางไข่อะไรแล้วก็จัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยให้ดีนะครับผม สิบตัวนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ใช้โอกาสในการทดลองดีที่สุดนะครับผม ไม่ต้องไปวุ่นวาย เสี่ยงกับ การขายไปเลยนะครับผมอันนี้เราแค่ เฉพาะครัวเรือนเราถ้ามีไข่กิน ตลอดก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผม ยิ่งถ้าไม่ได้กินอาหารด้วยกินสิ่งที่เป็นธรรมชาติไปด้วยมันจะดีมากๆนะครับ ก็รอดูกันนะครับ สามฟองแล้วเช้านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรสถิติอะไรยังไง เก็บสถิติทุกวันแล้วกันนะครับผมสามฟอง <laughs> ก็ปูฟางไว้เยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับ ผมไม่ได้ทำบ้านไว้นะครับผมบ้านสำหรับไก่นะครับ อ่าจริงๆมี เอฟ ซี แนะนำให้ทำบ้านให้อยู่นะครับผม บ้านเล็กๆนะครับ แต่ ไม่รู้ว่ามันถ้า ถ้าเป็นบ้านดีๆมันจะ ไข่ดีหรือเปล่านะครับมันจะมีผลดีผลเสียอะไรผมไม่รู้นะครับผม ใครมีความรู้ก็แนะนำกันได้นะครับผม ก็บอกกันมาได้นะครับ นี่ก็ปูฟางนะครับผมบางทีฟางก็ ไก่ก็หาแค่อะไรกินจะได้ไม่นิ่งเดียวดายอยู่เฉยๆนะครับผม มีอะไรแค่เขาก็แค่กินนะครับ อีกอย่างก็เป็นการตั้งหลอดไฟนะครับผมเป็นหลอดไฟ ที่กระท่อมนะครับก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะครับผมสามตัวนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้สองตัวของ อีกตัวหนึ่งก็เป็นของแม่ผมนะครับผมก็จะมาติดตั้งที่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ อันนี้ไม่รู้ว่ามีผลดีผลเสียนะอันนี้ผมไม่รู้จริงนะครับผม เห็นเขาทำกัน ตั้งไฟหลอดไฟกลางคืนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีวิทยุด้วยจริงๆผมอยากได้วิทยุมากนะครับผม จะได้เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะครับผมจะได้ อารมณ์ดีก็เห็นดูใน YouTube ของหลายๆช่องเขาก็ทำไก่ไข่อะไรพวกนี้นะครับ เปิดวิทยุให้ฟังเปิดเพลงให้ฟังอะไรพวกนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครมีวิทยุเก่าๆไหมบ้างไหมครับ ส่งมาให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ไก่ฟังนะครับผมที่เป็น วิทยุโบราณโบราณนะครับผม อย่างน้อยก็ใส่ถ่านแล้วก็เปิด ให้ฟังทั้งวันอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีนะครับผม แล้วก็กลางคืนก็เปิดไฟให้อะไรทำนองนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมีผลดีผลเสียอะไรผมไม่รู้นะครับผม เห็นเขาทำกันนะครับผม ไก่ไข่นี่เป็นไก่ที่อ่อนแอนะครับผม แค่การทำที่เล้าไก่เราก็ ต้องใส่ใจแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้งูอะไรเข้ามาได้อะไรพวกนี้นะครับผม ต่างกับไก่อื่นๆอยู่นะครับผมถ้าเป็นไก่อื่นก็ อาจจะดูแลตัวเองดีกว่านี้นะครับผม ก็หวังว่าเราให้อาหารที่เป็นธรรมชาติมากมากขึ้นมันก็อาจจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ปกป้องตัวเองได้ด้วยนะครับก็ คิดใน แง่ดีไปก่อนนะครับผม ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคนะครับหลอดไฟพร้อมนะครับ สำหรับไก่ไข่หลักๆก็ เห็นเขาติดตั้งหลอดไฟกับ วิทยุอะไรพวกนี้นะครับผม เราก็ทำในแบบของเราไปนะครับผมมีอะไรก็ ในความคิดของเราแล้วก็ทำไปเถอะนะครับผม ก็กล้วยนะครับผมกล้วยจาก ต้นที่ สุกแล้วแล้วก็ให้ไก่กินอะไรพวกนี้นะครับผม ไม่ต้องไปคิดมากนะครับผม แถวนี้ กล้วยก็เยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไม่เคยกินอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับผม พวกเศษกล้วยอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเหล่ๆมองอยู่นะครับผม มาอยู่ที่นี่เราก็จะปรับให้เป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ปรับแล้วนะครับผม เราจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ มากกว่าตอนที่มันยังอยู่กับ ฟาร์มเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าฟาร์มเดิมอยู่ยังไงนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรให้อะไรหลายอย่างนะครับผมเพราะว่านี่นะครับ ผมก็เอาเศษหญ้าใบไม้อะไร เข้าไปหมดเลยนะครับผม เพื่อที่ไก่จะไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่เฉยๆไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับผมมีกิจกรรมให้ทำไม่ว่ากินเป็นการขุดดินอะไรพวกนี้นะครับผม การแค่กินอาหารกินในดินอะไรพวกนี้ก็เป็นสไตล์ของไก่อยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็หมดนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นเราสาบให้ก็ชอบกินดีนะครับผมเมื่อเช้า ถ้าจำกันได้เราใส่ให้เยอะมากนะครับผม แล้วก็ในตรงนี้เลยนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับผม ถือว่าเขากินนะครับผม เขาชอบกินแบบหลากหลายนะครับผมแล้วก็ให้แบบหลากหลาย ไม่ให้แบบชนิดเดียวนะครับผมพยายาม หาอะไรที่กินได้ก็ ให้กินนะครับผมถ้าเป็นชนิดเดียวก็ไม่น่าจะดีเลยนะครับ แต่น่าจะน่าจะดีแต่ว่าอาจจะไม่ดีกับน้องตัวไก่นะครับผม เพราะว่าจะทำให้อ่อนอ่อนแออะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวให้มื้อเย็นไปแล้วนะครับผม นี่เมื่อเช้าเหลือแค่นี้ก็เราก็จะ อันนี้ผสมกับอาหารไปเลยนะครับ เห็นได้ชัดว่าพอรู้จักอะไรพวกนี้นะครับก็จะเริ่มหากินแล้วนะครับ ต่างกับเมื่อเช้านะครับผมที่ไม่กล้ากิน กล้วยนะครับผม อันนี้ก็เริ่มมาแค่กินก็จนหมดเหมือนกันนะครับ สำหรับน้ำนะครับผมเราก็จะเตรียมไว้ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็มีข้างในด้วยนะครับ ผมก็จะทำ กระบองไม้ไผ่ให้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับผมที่เป็นใส่อาหารใส่น้ำอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้วางเศษอาหาร ที่เรากินเหลืออะไรพวกนี้นะครับผม จริงๆเราผสมกับอะไรหลายอย่างนะครับผม อะไรพวกเปลือกนะครับผมเปลือกกล้วยไม่ใช่ เปลือกหอยเปลือกไข่อะไรพวกนี้มันเป็นประโยชน์กับไก่ไข่มากเลยนะครับ ถ้ามีผมก็จะมาตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่ ให้กินนะครับผมผสมกับเศษอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็รอดูนะครับ สองอันแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับอาหารเสริมเสริมอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ ไปใส่ให้เขาพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมเผื่อว่าจะกินนะครับ ก็เขาก็จะแค่แค่กินเนี่ยนะครับผม ส่วนข้างในเขาก็นี่นะครับ <laughs> หลักๆก็มี อ่าถังให้สองอันนะครับผมสำหรับกินอาหาร อันนี้ก็ข้างนอกก็อัธยาศัย ตามนี้นะครับ จำได้ว่ามี ที่นอนของสกายนะครับผมเราก็มาใส่ ให้ไก่มาไข่นะครับผมจะได้เป็นที่ ดีด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับ เพิ่งนึกได้นะครับผมดีที่เราไม่ทิ้งนะครับผมสุดท้ายก็ได้ใช้ประโยชน์สักทีนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ขอบคุณที่มาชมจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ